ฝนตกทั้งวันเลยค่ะทุกคน ฝนเมิดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ อุตส่าห์ว่าดีใจอากาศดี เมื่อวานนี่ หนาวเข้ามาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะไปซื้อมาแล้วค่ะ เครื่องซักผ้า ซื้อเครื่องซักผ้าอยู่นี่ ถ้าให้เขาส่งนี่อยู่ประมาณต้อง4มื้อนะคะต้องรอค่ะ บ่ได้คือบ้านเฮาเนาะค่ะซื้อปุ๊บก็ส่งเลย อันนี้4มื้อที่แรกประมาณอาทิตย์หนึ่ง Wilaiguyบอกว่ามันโดนเกินไป เครื่องซักผ้าบ่มีสิซัก ก็เลยเพิ่นก็เลยมาส่ง4มื้ออันนี้10กิโลครึ่งค่ะ LG เบิ่งใส่หยังได้แน่นะคะ มีหลายอย่าง แต่ว่าบ่ได้ซักแห้ง ปั่นแห้งแต่ไม่ได้ซักแห้งเนาะค่ะ ก็ปรับความร้อนหยังได้ อันนี้การันตี5ปี warranty หยังนี่แหละ10ปีนะคะ อยู่ได้ประมาณ10ปี ราคาอยู่ที่400กว่าปอนด์นะคะ ประมาณ20,000 20,000กว่าบาทค่ะ 10กิโลครึ่ง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy Channel นะคะ ก่อนอื่นวิไลก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติชม เข้ามาคอมเมนต์ มาเป็นกำลังใจให้ Wilaiguy Channel ช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ มื้อนี้วิไลก็สิมาขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณผู้ติดตามนะคะ มีผู้ติดตาม 2,500 แล้วค่ะ จังใด Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ก็ยังเป็นถึงสิยังเป็นช่องน้อยๆแต่ว่ากว่าสิมาถึงจุดนี้นะคะ กว่าสิมาถึง 2,500 sub นี่มันก็บ่แม่นง่ายๆ วิไลทำคลิปมานี่ วิไลตั้งแต่เริ่มต้นการทำ YouTube ตั้งแต่ ประมาณได้ ปีกว่าจะน่าจะปีกว่าจะ2 ปีแล้วค่ะ ความพยายามนี่ <laughs> การที่ว่าไผเฮ็ด YouTube นะคะ การที่เฮาบ่ปังนี่มันเป็นอีหยังที่ยากมากๆค่ะ วิไลก็เปลี่ยนแนวสรรหาแนวเฮ็ดตั้งแต่ใหม่ๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย อุ้ยมั่วค่ะมั่ว สิปากสิเว้าสิลงคลิปสิเฮ็ดคลิป เปลี่ยนการทำคลิปน่ะค้นหาตัวเองน่ะดนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถึงปัจจุบัน ตอนนี้วิไลก็ยังเฮ็ดคลิปบ่ทันดีนะคะ เพราะว่าบางเทื่อ Wilaiguyได้เปลี่ยนแนวจากการทำคลิปหลายๆเทื่อที่วิไลบอกให้ฟังนะคะ จากเริ่ม ทำคลิปกิน คลิปกินก็ มันเป็นอีหยังที่บ่ได้ยากในการกินค่ะ แต่ว่าวิไลเฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง มันบ่น่ากิน มันก็เลยบ่เป็นที่น่าสนใจในการทำคลิปนี้นะคะ วิไลก็เลยได้เปลี่ยน หลายๆอย่างแหละค่ะ ไปนั่นไปนี่วิไลก็บ่ได้ไปไส สิออกไปไสวิไลก็อยากไปถ่ายอยู่แต่ว่าก็ด้วยความที่วิไลขับรถบ่เป็น แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นอีหยังที่ไผๆก็รู้นะคะ ว่าน้ำมันแพงมากทั่วโลกแม่นบ่คะมันก็เฮาสิไปไสมันก็บ่ได้สะดวกคือแต่กี้แล้ว แถม แถมที่ Wilaiguyเคยบอกให้ฟังว่า Wilaiguyอยู่ไกล จากหลายๆที่เพราะว่า Wilaiguyอยู่ในบ้านนอกอยู่แถวฟาร์มแถวหยังจังซี่นะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านน้อยๆสิไปไสก็ไกลแล้วก็ คืออย่างเช่น Wilaiguyไปทำงานนะ Wilaiguyก็ต้อง เดินทางไกลเป็น10กว่ากิโลได้ค่ะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ว่าไกลมากบ่ก็บ่ไกลมากแต่ด้วยความที่ Wilaiguyขับรถบ่เป็นแล้วสามีก็ต้องขับไปส่งแล้วก็ไปรับไปส่งประมาณ4รอบค่าน้ำมันอู้น้ำมันก็ขึ้นค่าไฟก็ขึ้นอีกแล้วค่ะหลังจากที่ค่าไฟขึ้นตอนนี้น้ำมันค่าไฟก็จะเริ่มขึ้นอีกแล้วจากเริ่มต้นตั้งแต่ Wilaiguyมาอยู่นี่ใหม่ๆนะคะ ค่าไฟน่ะ จ่ายเดือนบ่แม่นเดือนสามี Wilaiguyจ่ายอาทิตย์ละ15ปอนด์แต่กี้นะแต่กี้เลยแต่ว่าเฮาก็ใส่ปกติคือทุกมื้อนี่แหละค่ะแต่ว่าค่าไฟบ่ได้แพงมากสำหรับอยู่นี่ค่าไฟบ่ได้แพงมากคืออยู่หม่องอื่นนะคะขนาดว่าเมืองไทยก็ยังแพงกว่าแต่ว่าอยู่นี่ ฮิต Wilaiguyก็แยกเติมน้ำมันต่างหากแก๊สก็เติมต่างหากจังซี่นะคะบ่ได้รวมกับค่าไฟมันก็เลยเป็นอีหยังที่เฮาใส่ว่าถูกบ่มันก็บ่ได้ถูกสำหรับโต Wilaiguyเนาะบางคนก็สิว่าโอ้บ่ได้แพงนู่นนี่นั่นแต่สำหรับโต Wilaiguyแพงนะคะเพราะว่าการที่เฮาบ่มีรายได้มากมายสำหรับ15ปอนด์มันก็ถือว่าแพง สิเท่าใดก็แพงสำหรับ Wilaiguyนะ <laughs> สำหรับตัว Wilaiguyเอียงก็แพงไปหมดจังซี่นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยจากเริ่มขึ้นเรื่อยๆ อาทิตย์ละ20ก็เป็น25ตอนนี้ขึ้นมาแฟน Wilaiguyบอกว่าค่าไฟขึ้นมา จากแต่งแต่15มาถึงปัจจุบันตอนนี้ เติมบ้าน Wilaiguyจะเติมไฟนะคะ ไผฟังแล้วคือจะงงเนาะค่ะจะเติมไฟเป็นอาทิตย์จังซี่นะคะหมดก็คือเฮาเติม หมดก็คือเฮาเติมบ่ได้เติมเป็นรายเดือนจังซี่นะคะก็มีแบบรายเดือนแต่ว่าบ้าน Wilaiguyจะเติมแบบเป็นอาทิตย์ ปัจจุบันนี่เว้าวกไปวนมาอีกแล้วปัจจุบัน ค่าไฟอยู่ที่30ถึง35ปอนด์ค่ะ ตกอยู่ที่ประมาณ42 43บาทตอนนี้นะ43บาทต่อ1ปอนด์ เพราะว่าค่าเงินก็ลงอีกแล้วค่ะฝันสลายแล้ว Wilaiguyเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังค่ะว่าฝันสลายอีกแล้วความฝันฝันหวานฝันหวานเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกคนต้องมีความฝันเนาะค่ะ แต่อย่าง หลายๆก็คือ Wilaiguyก็ขอขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามจนฮอด 2,500 ซับนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะมาขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนมาแชร์มาโดยเฉพาะอ่ะหย่องแน่ดอกค่ะให้ขอให้หย่องแน่ทุกคนมาซอยมาเป็นกำลังใจกับ Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆแต่ว่าที่สำคัญเพื่อนร่วมทำช่องด้วยกันที่มาคอยมาแชร์ คอยมาเป็นกำลังใจให้ Wilaiguy ตลอด ทั้งหลังไมค์ ทั้งหลังหยังจั่งซี้นะคะ หลังไมค์เพิ่นว่า เว้าอีกแล้วหลังไมค์ นั่นแหละค่ะ ก็คุยกันหยังประมาณนี้ ก็ได้กำลังใจเนาะค่ะ จากการทำเพื่อนร่วมช่องด้วยกันจั่งซี้นะคะ ก็คือคุณเปลี่ยวสวีเดน แล้วก็พี่นานา พี่นานาเพิ่นก็บ่ได้ค่อยคุยกับ Wilaiguy ดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ ทั้งที่เพิ่นบ่ได้ค่อยคุยกับ Wilaiguy หยังมากมาย แต่เพิ่นมีน้ำใจ บ่ได้เป็นเพื่อนกันอีหยังมากมาย แต่เพิ่นมีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจในการมาคอยแชร์ มาคอยแชร์ให้ Wilaiguy ตลอดจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่นานา มาดามบ้านนอกไลฟ์สวีเดนนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ จั่งใดก็ Wilaiguy แล้วก็คนอื่นที่ Wilaiguy บ่ได้เอ่ยถึง Wilaiguy ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ หลายคนที่ว่าเพิ่น Wilaiguy บ่ได้เอ่ยถึง Wilaiguy ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็อย่างเช่นแม่น้องผักบุ้ง เอมมี่ สะใภ้อิตาลี จั่งซี้เนาะค่ะ ก็หลายคนหลายท่านที่เพิ่นมาให้กำลังใจ Wilaiguy แต่ก็ท่านอื่นที่ Wilaiguy บ่ได้เอ่ย Wilaiguy ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ถ้าบ่ได้เอ่ยชื่อไผ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Wilaiguy ก็มาขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจจนฮอด 2,500 ซับค่ะ จั่งใด Wilaiguy ก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย